สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม แอดมินฟุกใน channel Good Dream Channel โอเคครับวันนี้เราจะมาบ้าเกรียนหมาป่ากัน <laughs> กับเกมบุพเพวาสนาจิ้งอะไรวะจิ้งจอกและมนุษย์ <laughs> ช่างมันวันนี้เราจะมาก้าวสู่ขั้นใหม่กับ เลเวลห้าสิบนะครับผมวันนี้เราจะไปสอยเลเวลห้าสิบมาครองกันเออไปเลยดีกว่าเออก่อนที่จะไปกันเรามาดูอะไรที่มันตะกรานตากันหน่อยดีกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกางเกงใน ไปไปไปเฮ้ยเถอะเถอะเถอะไปไปเอ้ยใกล้ไปไปเฮ้ย ไปไปวันนี้เรามาอยู่กับน้องมินาเสะคนเดิมนะครับผมนี่สาวสวยแห่งเมืองจีนทุยไป นี่เราจะมาทำภารกิจกันนะครับผม เออ หลังจากที่ คลิปแรกอืมที่ลงไปนะครับมัน เกรียน เกรียนเกินให้อภัยอ่ะคลิปนี้ผมก็เลยมา ขอแก้ตัวโดยการมีสาระนิดนึงนะครับผมสาระเลว <laughs> ถุย โอเคครับ ก็วันนี้เรามาปรับปรุงเรื่องเสียงกันหน่อยนะฮะการพากย์จะเอ่อ การพากย์คือต้องการสิ่งที่ ชัดถ้อยชัดคำนะครับผม มันให้เราไปไหนวะอ่าไปติดตามกลุ่มเหรอ ถ้าเราติดตามทีมจะไม่สามารถ คือมันไม่อยู่อ่ะคืออะไรอ่ะออกอ่ะอ้อยืนยันอ่ะเฮ้ย ไม่สร้างอ่ะออกก่อนอ่ะ เฮ้ยภารกิจ ทุย ย้ายตัวนี้ เหี้ยอะไรนะน่ะ อ่ะลงมาก่อนเออ ภารกิจ เออ กดรับภารกิจเออใคร ส่งเหี้ยมอะไรมาตอนนี้ อืมไม่ดูสถานการณ์เลยกูจะ หืมแล้วแม่งค้างอีกนะหากไอ้เหี้ย ไม่ถามปัญหาสุขภาพกูสักคำ อ่ะรับทำภารกิจรับทำเหี้ยเลย เครื่องกูยังค้างอยู่เลยแม่ง เสร็จภารกิจ รับภารกิจ อืมแหลก level up สี่สิบสามแล้วฮะวันนี้เราจะมา ล่าเลเวลเอ่อห้าสิบกันนะครับผม เฮ้ยได้ของอะไรก็ไม่รู้ อือหือมันจ้าซะเหลือเกิน ตอนนี้เราก็จะเล่นเป็นเรื่องกันนะฮะเฮ้ยอะไรของขลังเหรอ ของขลังเข้าไปดูดิ นั่งเฮียอีดอก ใจเย็นๆอ๋อนี่แฟนผมเองฮะอย่าสนใจเธอ แน่ใจนะว่า จะข้ามการแนะนำยืนยัน อี แต่ตรงไหนอะ อัพทั้งหมด เย็ดยังโหดอีดาก เอาทั้งหมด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  คือเงินเรามีเท่าไหร่วะนะ สิบเจ็ดต่ำหนึ่งสี่ร้อยสิบอีแปะเท่าไหร่วะ สกุลเงินมึงเชี่ยมมาก เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ ขอนอกเรื่องนิดนึงฮะ ก่อนที่เธอจะ เอ่อฆ่าฟันกับผม เอ้า มา หลักชิบหายแล้ววะ คุยกูจะพิมพ์ไอ้เหี้ย <laughs> หัวร้อนไอ้สัตว์หัวร้อน เออมันพิมพ์มาดิเอ้ยเหี้ยเออแป๊บ แป๊บหนึ่งเออ เออนะ เออที่รัก เฮ้ แป๊บหนึ่งนะที่รัก <laughs> อย่าสนใจผมนะฮะ คนโสดมึงไม่รู้หรอก <laughs> ว่าเพศแม่เป็นเพศที่น่ากลัวขนาดไหนโอเค สไลด์ขึ้นไปด้วยความเร็วสูงแล้วออกไปจากหน้าจอกูซะอีหาราก ไปต่อ รอพ่อกูตอนรีบวิ่งแล้วเสร็จภารกิจอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ทำเยี่ยเลยเสร็จแล้วเหรอ โอ้ยเวรแท้ๆ อือหือเกิดการกระตุกนิดหน่อย เฮ้ หัวร้อน เฮ้ย เล่นอัตโนมัติทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้พี่แจ้เขาไหม เอ้ย ไหน อืมฆ่าแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> กูจะอินไปไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย ฆ่าแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย skill บาเลียเฮ้ย เสร็จภารกิจโอเค วันนี้จะมาเล่นถึงเลเวลห้าสิบพอนะฮะวันหน้าค่อยมาใหม่วันนี้เอ่อเริ่มกระตุกแล้วครับผมเดี๋ยวยังไงผมขอเอ่ออีเด้อมึงจะทักมาจำเฮียเลยนะไอ้คุณหนูริน ไปตายซะอีสันดาน <laughs> เฮียด่าผู้หญิงเป็นเรื่องถนัดเลยอยู่ตรงไหนวะ ผู้นำกบฏเฮียเจอบอสเหรอ ชิบหอยแล้วไงให้ตายเถอะผู้นำกบฏเหรอเนี่ย นี่เป็นไงนี่ เจอ skill กูเข้าไปถึงก็อึ้งถึงก็อึ้งนี่นี่สู้เข้าไปชัดนี่ดูดูดูดิตายตายตา ยไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์ตัวก็เล็กนิดเดียวมึงถือค้อนได้ไงวะไอ้เหี้ยดูดิไอ้นั่นก็ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าทำเหี้ยไม่ได้เลยกูถือดาบไว้ทำเหี้ยเลยเนี่ยนั่นดาบหรือไม้เสียบลูกชิ้นมีประโยชน์อะไรเลยหมีแพนด้าฉันเลือกนายนะ เอาหมีแพนด้าหายสัส จ้ารอได้เออลองคนอีแม่นางหลิงหุย ตายซะอีสันดาน อี เอามึงจะไฟเหรอมึงจะไฟแม่นางหลิงจือเหรอมึงจะไฟเหรอตายหาซะพวกมึงอย่าอยู่เลยเอากูไปได้อย่าอยู่ไม่ได้แล้ว โอเค ปึ๊บออกไปก่อน วันนี้เราจะมาเร็วเข้มเร็วนะ
แต่กลับเห็นภัยพิบัติกำลังมาเยือนภูนี้
ถ้าไงก็ภาคไม่มันก็
กำลังทำนายอนาคตบ้านเมืองแต่กลับเห็นภัยพิบัติกำลังมาเยือน
ยังไงก็ขออภัยด้วยมึงจะพูดแทรกกูทำเหี้ยอะไรได้สัส บินไป บินไปฉันจะบินดิดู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 หน้านางเวลาบินยา สู่ความเวิ้งว้างเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย โดนแบนแน่สัตว์ channel กูอะโดนแบนแน่ ดูดิดูดิเฮ้ยดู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 เย็ด โลลิไอ้สัส อืมมารับไปดิ อืม ภารกิจ รับภารกิจทำอะไรต่อวะ อ๋อเข้าไปที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย อืม อันนี้จะมาเร็วเคมเร็วนะครับผม ไม่ได้รีบไปไหนนะฮะก็คือมีธุระนะฮะคือคือช่วงนี้เรื่องยุ่งๆเยอะแยะไอสัตว์ตามกูมันเฮียเลยนะช็อตแม่งเลย เออนี่หมีแพนด้าฉันเลือกนายสัตว์มันก็มาปิกาจูเลย เอาช็อตแม่งซะหน่อยเอาอือ ฆ่าแม่งซิตายไปเอาเอา อยากจะไฟกูเหรอเอาอยากจะไฟเหรอเอาสิเอาสิเอาสิเดี๋ยวเราเท่ากันแล้วเนี่ยมานี่มาสิ ไป ไป เฮ้ยกูก็จะไม่รอดแล้วว่ะ เฮ้ยไร้ประโยชน์จริงๆ นี่เจอแพนด้าทุบนี่ อยู่ได้อยู่ไปสัตว์ เอ้าไม่ไปแล้วอีหนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายห่าแล้ว เว้ยเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย เฮ้ยเจอ skill ขั้นเทพหน่อยเป็นไง บาเลีย ตายใช่สันดาน จบด้วยท่าสวย ไป อ้าวเสร็จแล้วเหรอ ฟังฟังฟังมาหน่อยฟังหน่อย อือ จบภารกิจ เลเวลจะถึงห้าสิบไหมเรามาลุ้นกันนะครับถ้าถึงห้าสิบเมื่อไหร่ผมจะหยุดเล่นเกมทันทีนะครับผมแล้วพรุ่งนี้เราก็จะ ไปต่อกันที่เลเวลหกสิบนะครับผม หรืออาจจะเป็นเจ็ดสิบถ้ามีเวลาว่างมากกว่านี้นะฮะ
ข้ากำลังทำนายอนาคตบ้านเมืองแต่กลับเห็นภัยพิบัติกำลังมาเยือน
แล้วคนที่หกสิบ อ่า อี <laughs> ของขึ้นของขึ้นไม่ใช่อันนี้ไม่มีอะไรของขึ้น
โอกาสนี้ จะสำเร็จหรือไม่
โอ้ยสี่สิบแปดแล้วใกล้แล้วนะครับผม มันอยู่ไม่ไกลแล้วเลเวลห้าสิบที่เรารอคอยเย็ดแค่ เห็นไหม เห็นไหมอ๋อ ถ้าไปทางนู้นเหรอ ไปป่าอินทนิน คือผมยังไม่เห็นหมาจิ้งจอกเลยสักตัวตอนนี้ผมงงมากเลยครับ นะ คือนางให้เราไปที่ไหนไม่เข้าใจ
โอกาสนี้สำคัญยิ่ง จะสำเร็จหรือไม่ ก็อยู่ที่ครั้งนี้แล้ว
โอเคเหลืออีกเลเวลเดียวแล้วฮะ เหลืออีกเลเวลเดียวแล้วก็จะ อ๋อฮะ มีอะไรอีกไหม อ๋อมีเปิดตำรา อ๋อมีด่านด้วยอ่ะ ท้าทาย ฉันต้องสู้นายได้นะ ฉันน่ะนะคือมินาเสะเจ้าแห่งเอ่อขุนเขาแห่งเอ่อเอ่อเอ่ออินทนิน
ว้าย
ใครคือมัน
มีคนขโมยผลเสน่ห์ช่วยด้วย ถูก จับได้
อืม ตายที่หน้าหนอน เอาซะเถอะอีกหน้าหนอน บาเลีย เฮ้ยเลือดเราก็ลดเหมือนกันเฮ้ย
แม่นางฝีมือดี แต่ถ้าอยากจะจับข้า ก็ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อน
ฉันเลือกนายหมีแพนด้า เดี๋ยวบ้านก่อนบ้านบาเลีย สภาพสวยนี่ นกเนื้อกูก็ย่างแดดได้หมดนะ
ผลเสน่ห์เป็นสมบัติของเผ่าจิ้งจอกถึงต้องตายข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้า
ตายห่าซะไอ้สัตว์
ข้าไม่ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ข้าจะต้องเอาผลเสน่ห์ไปให้ได้
ตาย บังอาจมาขัดขวางการอัพเลเวลของกูเอ้ย ไอ้เหี้ยมา หลิงหุ้ยฉันเลือกนายนะ สายฟ้า ตายสักทีอีกหน้าหนอนไอ้หอยเหม็น ตาย เฮ้ยจบเป็นท่าอย่างสวยๆ อยากจะได้ท่าสวยๆ มีปะ เย้เลเวลห้าสิบแล้ววันนี้ก็ ยอดเลย ทำได้ดีเลยวันนี้ขอบคุณ Thank you Thank you เจ๋งเลยนะฮะ ก็ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะกับการเอ่อ ไม่เอาฮะ ขอบคุณ ไม่เอา เอาก่อน เอาก่อน ไปหาที่สวยๆเซลฟี่ หาที่ตรงไหนเซลฟี่ดีนะ ในสุดเราก็ได้มาครองนะครับผมสำหรับเลเวลห้าสิบ เราไปหามุมสวยๆถ่ายรูปกันก่อนนะฮะ นี่ไงหน้าผา นั่นคือนั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะนั่นคืออะไรนั่นคืออะไร ครับผมวันนี้ก็เออแอดมินฟุกแห่งเอ่อกู๊ดดีมชาแนลก็ไม่ใช่กู๊ดดีมเออกู๊ดดีมชาแนลแหละถูกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรวะเนี่ย ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่เอ่อเข้ามาดูเข้ามาแวะเข้ามาชมกันนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สนุกสักเท่าไหร่นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากครับวันนี้เช่นเดิมนะฮะเรามีอะไรมาฝากอีกแล้วเช่นเดิมนะฮะ นั่นก็คือ กางเกงในเมียเสะนะฮะโอเคครับรู้เรื่องเลยครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ว่าไงมิเสะอุ้ย อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาสิโอ้ยบาปกรรมจริงมิเสะนะทำไมเป็นผู้หญิงแบบนี้นะ หนีเร็วหนีแล้ว อืมเอาใหม่เลยมินาเสะพูดใหม่ดิไม่ถึงไหนอันนั้น อุ้ย ฉันน่ะไม่ชอบให้ใครมามองกางเกงในของฉันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีค่ะ ท่าสายฟ้าอุ้ย มันกระโดดดิอุ้ย โอเคไปไปไปสวัสดีครับ ฝันดีนะคะ ทุกคน เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว